ฟักทองเนี่ยทำได้ทั้งของหวานของ
ของหวานของหวานของคาว
ของหวานของคาวอยากกินอะไร
หวานกินทั้งบ้านนะ
แม่เพิ่งพูดกินทั้งบ้านกินได้ไหมก่อน
ได้ไม่อ้วนเว้ยเป็นก็ใส่แม่ลายขวาง
ฮะ
ใส่แม่ใส่
เอาใหม่เอาใหม่ปั๊กมึงจะไม่ต้องพูด
เนาะลำเลิกบุญคุณจริงๆคนอย่างมึงอะตกนรกหมกไหม
อืม เออ
ฟ้าจะทำโทษมึง เขารู้ตัว
แล้วมึงต้องจะแกล้งอะไรแม่ทุกอย่าง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมปกติอะเมนูแม่นีจะเป็นเมนูที่แม่อยากทำแล้วแม่ก็จะทำแต่อันเนี้ยเหมือนมีคนเขาแบบ
ใช่
อืม
ทะลึ่งเว้ย
นี
ใส่เสื้อก็ไม่ตรงวัน
่ อ๋อ
สีเขียว
เอาเป็นสีเขียวเออดีเขาไม่ชมละเบ้าตาคือพ่อต่อยเบ้าตาเขียว
อ๋อคนใส่สีเขียวมาอ๋อคืออย่างเราต้องมีไอ้ตรงสักอย่างนึงลบคำสบประมาท
อ๋อ
อ่า
ของคนที่อยู่ในช่องว่าคุณแม่ทำแบบของหวานไม่เป็นอะไรเงี้ย
โง่จริง
ก็ทำไม่เป็นจริง
อ่ะจะทำอะไรวันเนี้ย
ไอ้นี่มันอยากกินเดินไปเออเขาบอกให้ทำของหวานทำอะไรดีวะเป๊กว่ะ
อ๋อเพชรก็เลยบอกว่างั้นไปแกงบวชฟักทองแม่ก็เออก็ได
คือแม่ทำเป็นเหรอแกงบวชฟักทองอ่ะ
้ ไม่เป็น
มันจะไปอย่างไง
นี
อุ้ย่
มันทำได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่ทำ
ตอนแรกอะแม่จะทำพวกขนมบอกว่าทองเอกจ่า
อ๋อ โอ้โห
โอ้
มงกุฎเงี้ย
เยอะไปเลย
อ๋อ
อะไรไอ้พวกบวชอะทำได้ความจริงอะเขาบอกฟักทองน่ะมันต้องมีไอ้นั่นด้วยไอ้น้ำพุนใส
อ่ะ
อ่า
เพื่อพุนใส
อ้าวก็เนี่ยทำก่อสร้างอยู่
ใช่
บานพอมึงใช้ได้เนี่ย
เออบ้านพ่อมึงใช้ได้เหรอ
รู้จักไหมน้ำพุนใสทำมาจากอะไรไอ้เป๊กบอก
ไม่รู้จัก
น้ำปูนใสไง
ทำมาจากอะไร
ไม่รู้
จริงเนี่ย
น้ำปูนใสคือน้ำปูนแดงเหรอ
แม่ทำไมคนละทำไมคนละ
เออ
อ่าได้ใช่
ทำ
ใช่
ผ่าครึ่งฟักทองแล้วทุกคนอ๋อแค่เสี้ยวหั่นเป็นเสี้ยว
อย่างเงี้ย
เข้าใจมาเนี่ยแล้วเป็นเท่ากันไหลวะ
เมนูแม่นีคลิปที่แล้วมีแต่คนชมแม่นีผอมสวยจังเลยค่ะ
อ๋อทำไมเหรอ
มึงวันนี้คืนละ กลับคืนร่างเดิมละ
ทำไมเด้งมาง่ายจังวะ
เออคืนร่างเดิมละ
ทำไมอ่ะแม่เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ น่าจะเป็นการหายใจเข้านะ
ไม่เพราะอะไรทำไมถึงแบบน้ำหนักขึ้นลงแบบไวมาก
เออคลิปที่แล้วยังผอมอยู่เลย
ยุบหนอพองหนอเดี๋ยวคลิปหน้าผม
อ่า
อ๋อแม่เขาเรียกว่าอาการบวมน้ำ
ยุบหนอพองหนอ
ไม่คลิปที่แล้วเอาเงินหายอีดอก
อ๋อเครียด
เออเนี่ย
เออ นี่ได้เงินมาแล้ว
คลิปเนี้ย ได้คืนได้เงินมาแล้วกูก็หายเครียดละ
อ๋อจริงๆเหรอวะ
คลิปนี้มีเงิน
เมื่อไหร่ที่เห็นแม่กูผอมไม่ใช่สุขภาพจิตดีนะมึง แม่กูเครียดเงินหายไม่มีเงิน เมื่อไหร่ที่แม่กูอ้วนนี่แหละเงินมาแล้ว
เงินมาแล้วสิ้นเดือนสิ้นเดือน
เออใช่ใช่ใช่โอเค
จริงเหรอมันได้จริงเหรอ
ปั๊บไม่มีเงินเครียดนะเว้ยมึงไม่เครียดเหรอ
เออ
ก็เครียด
เออ
แต่ก็ไม่ผอม
ใช่
ใช่เหรอแม่เขาหั่นแบบนี้เหรอ
เออมึงทำยังไงแหละมันมาเสี่ยวนึงเนี่ยเห็นได้ละเห็นไหมล่ะฟักทองเนี่ยทำได้ทั้งของหวานของ
ของหวานของหวานของคาว
ของหวานของคาวอยากกินอะไรก็กินไปเลยเย้
ของหวานของข้าว
ของหวานของ
อะไร
ทำไมข้างในเป็นแบบนี้เลยเหรอ
คาว ไหน
ไม่เคยเห็นเนี่ยปั๊ก
เออ
ไม่เคยไงก็เลยตกใจไงถ้าเห็นจะตกถ้าเกิดเคยเห็นจะตกใจอย่างงี้ไหม
ลืมอย่างหนึ่ง
เอออะไรเหรอ
ช้อนสั้น
ช้อนสั้น
อ่า
เอาแค่นี้เนี่ย พี่แม่
แม่แหก
เนี่ยโหตัดไม่สวยเลยอ่ะ
ไหนของป้าไหนของแม่ตัด
อันนี้ของปาร์ค
ไหนของแม่ดูดิ
เอ้าแม่แก้งานแก้งานก่อนแก้งานคุณดู
ไม่ใช่ เสียเวลา
โคตรโกงโคตรโกง
เก่งอะไร
ก็เมื่อกี้ว่ามีติ่งที่น่าเกลียดอยู่แล้วตัวเองก็ตัดออกเพื่อให้มันดูสวยงาม
กูแก้งาน แก้งาน
เอาไงมึงมาแข่งตรงนี้มึงแข่งหัน
เออ
มึงแข่งหันนะ
มา ทำอะไรก่อนอันนี้เอาออกมา
อย่าบอกอย่าถามว่า
อย่าบอกอย่าถามว่า
ผมทำไม่เป็น
อ่ะถ้าแน่จริงอย่าถาม
ถ้าแน่จริงอย่าถาม
กูพูดอะไรอ่ะกูพูดอะไรว่ากูแน่จริง
อ่ะก็มึงแบบว่าจองหอไงแม่เนาะ
เราเอามาคันเดียวแทนที่จะมาสองคันจะได้ช่วยกัน
เกียเข้ารายการมันลาบ
เนี่ย ไอ้ลูกทรพีเอ้ย
ทำเองลองดิ
ด่ากันเลย
แทนเดียวอันเล็กๆคมๆมา
เกินปุยมุย ทำอะไรล่ะทำยังไงล่ะ
เอาควักเม็ดออก
ควักเม็ดออกเม็ดฟักทองเหรอ
เม็ดอะไรวะ
เอ้ยอุ้ยแม่มันจะเรื่องอ่ะไปจะพูดว่าเม็ดแตงโม
นี่เหรอแม่
ตอนนี้ชบาแก้วก็กำลังสอน ลูกให้ทำฟักทองอยู่นะครับ
ต่อหน้าไทยนะฮะ
วันนี้เขาอ้วนจริงมึง
แม่เหรอ
มึงจะพูดอะไรหนา
ทุกคนไม่ต้องมาทักว่าแม่กูอ้วนนะกูทักแม่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไม่อ้วนเว้ยเป็นก็ใส่แม่ลายขวาง
ฮะ
ใส่แม่ใส่
เอาใหม่เอาใหม่ปั๊กมึงจะไม่ต้องพูด
เป็นกับ
ปั๊มไม่ต้องพูดเอาใหม่แม่พูดใหม่ แม่พูดใหม่ แม่พูดว่า
นั่นแหละ ก็แม่พูดแบบนั้นแหละ
เป็นกับอะไร
แม่พูดแหละ
เป็นกับใส่แม่ลายขวางเมื่อกี้แปลว่า
เป็นกับแม่ใส่ลายขวาง
ไปเปลี่ยนชุดว่าล่ะให้โอกาส ถ้าเปลี่ยนแล้วจะผอมไหม
ไม่กล้าเปลี่ยน กูเปลี่ยนแล้วอ้วนเหมือนเดิมเลย
คิดว่าเปลี่ยนแล้วจะผอมไหม
พูดเป็นก็ใส่นี่ละมั้ง
ไหนลองถอด มา ลองถอดหนึ่ง ลองถอดดูสักหนึ่งแมตช์ ทุกคนมึงเตรียมตัวดูนะ
อ๋อ เฮ้ยถอดปุ๊บผอมปั๊บเลย
แต่ก็อาจจะจริงนะแม่
เออ
อาจจะจริงอาจจะจริง
เอาละ
น่ะ
เฮ้ย
ผม
คือเก่านั่นล่ะ
ไม่ผอมไม่มี <laughs> หวนดอก
เอ้ยแต่เขาดูผอมลง
โอเค
เออ โอ
ทำไมแม่ไม่มีแรง้เลยอ่ะ
ฮะ
แล้วจะแข่งกับผมไหมเอาเลยเนี่ยตัดก็ตัด
เออปากควักเอาไปแล้วกัน
อ่อนกว่า
ฮะ
เดี๋ยวนี้ถืออะไรก็หลุดก็ร่วง
เป็นเพราะอะไรแม่ว่า
แก
เมนูกูแล้วแหละตอนเนี้ย
อ้าวช่องใคร
อ้าวช่องใคร ไม่อยู่ให้ก็ดีเท่าไหร่แล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่
คิดว่าซะบ้างว่าเนี่ยคืออินฟูท่านหนึ่งแล้วนะ
ถึงเวลาถามแม่วันนี้ทำอะไรจ๊ะกูจะรู้ไอ้ว่าทำอะไร
ช่วยลูกทำมาหากิ
ยอดไลค์ใน
น
Facebook ก็เยอะกว่าพวกมึงอีกเนาะแม่เนาะพูดเลยจริง
จริงเหรอ ยอดอะไรแม่นะ
เยอะเยอะกว่ากูแล้วตอนเนี้ยเขามีแฮชแท็กผัวมวยละห่วยจวยนะทุกคน
เอ้ยผมมีละเอียดใจ
อ๋อ
ใครก็ไปอยากไปติดตามก็ไปติดตามได้
ใครที่ชอบแบบว่าชอบไดอารี่แม่นีบันทึกแม่นีอะไรเงี้ยตอนนี้เขาอัปเดตเป็นแบบ
อืม
status แล้วผัวเมียอะไรเหี่ยใจนะทุกคนอยู่ใน Facebook ก็
อืม อืม
มีคนบอกว่า
สามารถไปติดตามได้
หนูเข้าไปดูพอกดว่าผัวเมียเหลใจมันขึ้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อมีคนบอกแม่เพิ่งรู้
เป็น
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรหรอกคนผมจะเกริ่นไปแบบเป็นเรื่องของบทความที่นี่คือ
ใช่
ผัวไม่ให้ตังค์
ใช่
ด่าผัวผัวไม่ให้ตังค์ด่าผัว
มันจะวนลูปอยู่เลยทุกคน
ผัวง้อด่าผัวผัวไม่ให้ตังค์
ใช่ ผมไม่อาบน้ำ
ผัวให้ตังค์ผมไปอาบน้ำด่าผัว
ผมไม่ยอมเข้าห้องนอน
ผมไม่เข้าห้องนอน
อ้าว
อ่
ด่า
ถ้าไม่มีจะ
า
ผัว
มีอะไร ฮะ
อะไร
แต่วันนี้นะเห็นแล้วตะบูแล้วหงุดหงิดแบบ หงุดหงิดอ่ะ
เรื่อง
พี่สมมติยกตัวอย่างถ้าเกิดมึงง่วงมากๆอ่ะง่วงเลยนะ
อ่า อ่า
มึงจะทำไง
นอน
อันนี้นั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
แม่ถามแล้ว ไม่ใช่แม่ไม่ถาม
มึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วมันเป๊กอะตอนเป๊กตัดงานอะเป๊กเคยเป็นเป๊กก็จะตั้งเลยว่านับถอยหลัง20
รู้ทุกคนเป็นหมดหรอก ง่วงไม่ไหวแล้ว
นาทีแล้วเป๊กนอนเลยการที่นอนได้แค่20 นาทีอะมันช่วยมากเลยนะแม่
ใช่
แม่ลุกจากเตียงของแม่แล้ว
อ่า
พี่
นี่ช่วงนินทาผัวแล้วนะตอนนี้
นอนไหม
เออ
นอนไหมนอนไหมให้นอนเตียงแม่
อ่า
ไม่เดี๋ยวไปทำงานต่อ
อืม
ใช่
โอเค
เออ
แบบนั้นจริงๆ
โยโฮ
อภัยบูลย์
เย
ไห้นไปทำงาน เนี่ยเดี๋ยวเราไปละ
มันมีเรื่องพีคอาจจะเคยเล่าไปแล้วแต่จะเล่าซ้ำ
เรื่องของการสับประงกนั้นเขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่สมัยแบบว่าโบราณกาลมาแล้วตั้งแต่เราอยู่บ้าน83อ่ะ83คือบ้านทาวน์เฮาส์หลังแรกของเราทุกคนแล้วเราจัดคอมช่วงนั้นเรามีคอมแรกๆกันเนาะเป็นช่วงที่แบบได้คอมใหม่ๆสมัยก่อนคอมหายากมากทุกคนแล้วเราก็ได้คอมมา1ตัวถ้วนแล้วพ่อก็ทำการแอบดูหนังโป๊อยู่ข้างล่างเพราะคิดว่าลูกๆหลับหมดแล้ว
คอมตูดใหญ่ๆเนาะ
ใช่แต่ที่ไหนได้เราก็อยากรู้อยากเห็นเราก็ได้ทำการป้ามึงลงดูกูปะ
ไม่
น่าจะเป็นพี่คนเดียว
เรียกคนเดียว
พี่ก็ลงมาเกาะที่
<laughs> ลูกกลม
ลูกกรงบันไดแล้วก็ดูว่าดูอะไรอ่ะแล้วก็เห็นเป็นแบบในจอทุกคน
กำลังตีกัน
ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะกำลังตีกันอ่ะแบบไอ้สับไปเศร้าใส่ซองว้าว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 แล้วแบบ
ไม่เห็นเหรอ เราไม่รู้สึกอะไรเหรอ
อโบจะมาอยู่หน้าจอพ่อเลยอย่างนี้เลยนี่คือจออโบอยู่นี่หน้าพ่ออยู่นี่แต่สิ่งที่พ่อทำคืออะไรรู้ไหม
เออ
อีนั่นก็
สงสารน่ะ สงสารน่ะไม่สงสารพ่อนะสงสารคนที่อยู่ในหนัง
เฮ้ย ตอนนั้นอายุก็ไม่ได้อายุยังไม่ได้เยอะนะ
ถ้ากูเป็นดาราหนังโป๊คนนั้นอ่ะกูฆ่าตัวตาย กูไม่สามารถทำให้คนดู
เล่นเล่นยังไงพ่อกูหลับ
เอ้ย
เล่นยังไงให้อารมณ์
ได้ใช่ไหม
ทำสวยเว้ย
หลับ
ทำไมคนเราอย่างป้ากับแม่จะเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราง่วงอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยง่วงแล้วเราจะดีใจมากเราจะรีบทิ้งทุกอย่างนะ
ใช่
ใช่
เพื่อเราจะได้หลับอ่ะ
แม่เนี่ยเที่ยงคืนเฮ้ยง่วงแล้วแม่วางเลย
หรือ
เออ
แล้วแม่ก็จะ
ถ้ากังวลว่าต้องทำงานต่อแต่ง่วงควรแต่งีบ
ใช่มัน
เพื่อให้มันมีแรงไปทำงานต่อ
เขาเป็นคนขี้กังวล
ใช่
นั่นแหละ
แต่ว่าสภาพร่างกายเขาไม่ไหว
ไม่แต่คำว่างีบแบบแค่20 นาทีนะแม่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้อย่างเป๊กอะเป๊กมันฝืนตัดงานไม่ไหวเพราะว่าแบบมันไม่ไหวแล้วอะหัวสมองมันไปไม่ได้แล้วเป๊กก็
ไม่
ใช่
ตั้งปลุกตั้งแล้วเป๊กก็แบบเอนตัวหลับเลย
แม่เป็นอย่างเงี้ย
อะพอแล้วอันเดียวพอแล้ว
อ้าวก็ไม่ให้ทำ
แม่ว่ามันไม่พอกระทะกินทั้งบ้านนะ
เอาเหรอ แม่เพิ่งพูดกินทั้งบ้านกินได้ไหมก่อน
ใช่
ทำไมเราไม่เอามีดเซาะร่องนั้นน่ะ
ต้องทำแต่ป้าทำไม่เป็น
เว้ยไงล่ะ
กล้าพูดในขณะที่ตัวเองทำวันนี้ตัวเองไม่ทำอะไรเลยตัวเองมือสั่น
ต้องทำ
แม่ทำเป็นแต่แม่ไม่มีแรงมึงเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เออ นี่ที่ทำให้ดูเอามา
แล้วการที่กูเลี้ยงมึงมา
เออเอามาเนี่ย
20 กว่าปีอ่ะ ฮะกับการที่มึงมาหั่นเออ
พูดกับแม่แบบนี้เหรอเออแหม
แม่เลี้ยงดูมึงมา
ทำข้าวกินได้กี่ปีปอกฟักทองแค่นี้ทำมาบ่น
ใช่ เออแต่เด็กอ่ะเขาป้อนข้าวมึงกี่มื้อใช่นี่อย่างงี้
แหม ตัวเองไม่ทำอะไรเลย มันซ้อร่อง
โอ้ใครๆก็ทำได้อย่างเงี้ย
ทำไมไม่ทำล่ะ
เออเออทำไมไม่ทำล่ะ
ทำแค่ดีบน
เออเนาะแม่เนาะ
มึงอะพูดมาก
ทำกับข้าวแล้วแบบบางทีผมมาพูดกับแม่ว่าแม่ไปอยากได้แจ่วแม่ก็ทำให้ทันทีเนาะเออแต่อี
ใช่ เคยมีสักครั้งแม่บอกว่าโอ๊ยแม่ทำไม่ไหวหรอกลูก
ใช่ เออเคยมีสักครั้งไหมแล้วพอแค่มาหั่นฟักทองแค่เนี้ย
บอกแม่ไม่ทำอะไรเลยเออบอกแม่ไม่ทำอะไรเลยอืม
ลำเลิก เนาะลำเลิกบุญคุณจริงๆคนอย่างมึงอ่ะตกนรกหมกไหม
เออ
ฟ้าจะทำโทษมึง
เนี่ยทำเนี่ย ทุกคนมันสังเกตปะ แล้วเขามาบอกกูถ้าเกิดใครดูคลิปอะจะบอกว่า เวลาที่แบบพี่เป๊กมันแกล้งแม่แรงๆนะแล้วทุกคนจะสังเกตว่ากูพูดว่าเป๊กยาเฮ้ยเป๊กเดี๋ยวแม่เจ็บหัวอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เลยบอกว่ามึงก็พูดแต่ปากไม่เคยมาห้ามจริง
เออจริงไหมล่ะ
เออจริงไหมล่ะจริงไหมล่ะ
ๆมึงตัดภาพมาพี่เป๊กอะเวลาเป๊กด่ากูอะแม่ไม่เคยทำอะไรพี่เป๊กเลยแล้วก็เป๊กแฮะแฮะเป๊กแฮะ อยู่แค่เนี้ย
ไม่ใช่แม่
เออมึงให้แม่ทำยังไง
ถามว่า
แทงมันเลย
มึงให้แม่ที่มีแทงกูหรือไง
แล้วให้แม่ทำอะไรมัน
ใช่
เออ
แม่ก็ด่ามันตีมันก็ได้
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งจะใช้เขียง
ที่ไหนล่ะ
ขยะในบ้านสิ
อ๋อ รู้ละนี่คือขยะครับทุกคน
อ่า
มึงอย่าเทนะไอ้เป๊กมึงกินยากนะ
<laughs>
ที่ลำบากใครลำบากลำบากมึงเองนี่แหละ
อ่ะสิกล้าเทปะล่ะ
เออมึงเก็บเองนะ
เทก็เก็บดิ
อ๋อ ทุกคน นี่คือบ้านตัวอย่าง บ้านหลังนี้ยังไม่มีคนอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้น
พี่เป๊กไม่จะไปได้ เอาไปทิ้งให้ดี
หั่นยังไงก็ได้แม่ก็ไม่เคยหั่น
เข้าใจไหม
แม่ก็ไม่เคยหาย
ป้าเขาไม่มีแรงมึงก็หันให้เขาหน่อยดิ
เออ
ไม่
เออมึงนั่งดูอยู่เฉยๆนั่นแหละ
เอากูไม่เคยทำ
อันเนี้ยทำไปเถอะ
เออ
เฮ้ยเอาผลกันเลยเนี่ยแม่ทำสวยกว่าดิ
เออ นี่แม่ทำ
เนี่ยมันมีขยิกขยักได้เนี่ย
โอ้ยปาร์คหนามากไอสัตว์
เออ นี่อันนี้สองอัน
อ่ะอันนี้คืออันที่ผมจะแบบตั้งใจทำนะ
ปาร์คซอยถี่ไปไอ้ปาร์ค
เฮ้ยมันเละมันเละ
เออมันจะเละหนาไป เออเออ
อีปลามันไม่สวย มันเละมึงก็ทำให้กินคือก่อนเนี่ย
มันน่าดูขนาดดิทุกคนดูสัดส่วน
ดูแม่ทำเนี่ยเอาแบบนี้เป็นไฟน่ะ
เอานั่นมันของแม่
เอามันก็ทำกระถาเดียวกันน่ะบอกใครเขาอยากกินมั่งเนี่ยฮะ เดี๋ยวอีเป๊กมาทำอีกแบบนึง
เดี๋ยวมันมืด
ว่าแล้วทำไมเขาไม่อย่าสรรหาเดี๋ยวบอกให้แม่ทำของหวานเนี่ยดูมันเนี่ยมันก็มาเล่นอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวมันมืดทุกคนงานเราต้องด่วนนิดนึง
เนี่ยถ้าแม่ทำเองอาจจะสวยงามเนี่ย
แล้วงานด่วนงานเร่งเร็ว
ป๊าเรามาที่ซุกทุนกันนี่แล้ว
เนี่ยแม่ทำไม่สวยทุกคนเห็นไหม
ไอ้ เดือดถ่าดีที่เหลว
เออท่านดีที่เหลว
นี่พี่เป๊กแกะสลักเสร็จแล้วทุกคน
Action ใช่
ให้เขาทายเขาทายถูกเลยเนี่ย
เป็นของที่เลอค่า
ใช่
และมีความเป็นไทย
ต้องบอกก่อนว่าของประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการแกะสลักมาก
ใช่
ใช่
อันนี้1 2 3
ชอบใจยาย ชอบใจ
<laughs> ไม่ด่าลูกเนี่ย
เออไม่ด่า
เดี๋ยว
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เอาฟักทองที่หั่นแบบทุเรศทุลังเนี่ย
เออ
แม่ถึงไม่อยากจะทำของหวานเพราะไอ้พวกนั้นมันจ้องจะเล่น
ไม่
อ๋อ
อันนี้คือจริงจังนะ
มึงอย่า
เออใครเล่นแม่มั่ว
จริงจังนะ แล้วมีอะไรต่อ
เนี่ย น้ำตาลทรายเอามาถูกไปเนี่ยน้ำตาลทราย
เออ น้ำตาลทราย
แล้วก็เกลือ
เกลือ
เกลือ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวโอ้โหมีแต่
เออ
กะทิ
น้ำตาลกะทิโหหวานหวานเลยอ่ะ
เออ ใช่
แล้วก็ลงเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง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 ทำให้มันเป็นหางก็คือผสมน้ำเปล่าลงไป
ลง
ใช่
แล้วทำไมเราไม่ใส่หางไปเลยอ่ะ
ก็ใครเขาขายหางกะทิในห้างละมึงนี่โง่อีกอะ
อ๋อเหรอ
แม่เป๊กเบื่อลูกแม่ว่ะ
บ้านเราไม่กินหวาน
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วมีหัวกะทิมีน้ำเปล่าแล้วก็มี
อืม อ่า อ่า
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
อาหารไทยทุกอย่างใส่เกลือตัดนิดนึงชิมหน่อยว่ามันหวานไหม ไม่หวาน
เป็นไง อืม
หวานไป
ไม่อร่อย
ว่าพวกหนึ่งไม่หวานเนี่ยไม่ชอบหวาน
เขาจะเป่าให้ เขาหวังดี
พูดถึงได้ว่ามันร้อน
เออ
ไอ้นี่
เขาไม่ได้จะไปกินเองซะหน่อยเขาหวังดีเป็นไหมเนาะ
มันนึกได้ว่ามันร้อนเดี๋ยวก็ลวกปาก
เออ ใช่ไหมเออ
อะไรของมึงเอ้า
เออคนเป็นแม่เร็วๆ
เร็วๆ
คนเป็นแม่เขาเป็นห่วง
หวานไหม มีหวานเลยใช่ไหมล่ะ
มันดูไม่ค่อยหวานนะ
ใส่อีกสองก้อน
มันจะมีละลาย
ละลายร้อนขนาดนี้ไม่ละลายก็แปลกละ
เออ
หามึงไง
เกินปุยมุย
ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรกับพวกมึงด้วยนะ
เออ
ทุกคนเรียกผมอ่ะ
หุยคุยพ่อ ว้าว
นี่ทีนี้เราก็แค่รอทุกคน
ใช่
รอแล้วก็นี่เสร็จเลยปะ
ยัง
ฮะยังอีกเหรอ
ก่อนจะขึ้นเอา หัวกะทิใส่ อันเนี้ยเราไม่ได้แช่น้ำปูนใสเราต้องรอระวังว่า
อ่า
ถ้ามันสุกแล้วก็เอาพอเลยเพราะว่า
อืม
ถ้ารอนานอ่ะมันเละ
จริงๆก็อย่าเป่าดิ
เออ
ได้แหละหวาน
อ่า
กำลังดี ไหม
ไม่เป่าให้กูด้วยนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยพอตัวเองชิมเองอ่ะเป่าปวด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 แหม พอตัว
เอาพอแล้วมันสุกแล้ว
พอ พอตัวกูชิมอ่ะ
ปิดแก๊สหรือไม่ปิด
เนี่ยหัวกะทิ
โอ้มันเหนียวงี้เลยเหรอ
อ๋อ
เนี่ย
เข้มข้นไง
เข้มข้นไงเห็นไหม
เออ
เห็นมันเดือดปัดๆแล้วก็พอ
เฮ้ยหอมหอมหอม
อันนี้มันเป็นกลิ่นใบเตยไง
ทุกคนดูนะ โอ้กินน้ำเยอะหรือน้อยอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วมันเหลือแต่น้ำ
พอแล้วปาเออมึงนี่
ไม่มันอยากให้น้องมันโผล่เหนือน้ำไงเข้าใจไหม
ใครจะกินของมึงสิเนี่ย
อ่า เอาละ
เห็นไหม
เฮ้ย ดีอ่ะแกงบวชฟักทวยนะครับ
แกงบวบฟักทองนะครับ
ไม่เมนูนี้พี่ตั้งแล้ว
แก
เมนูแกงบวชฟักทวย
งบวบฟักทวยนะครับ
อ่า
มันร้อนมากเลยแม่ เป๊กมากินป้าไม่กินอ่ะ
ร้อนนะเมื่อกี้แม่กินยังปับปับปับ
มา
ไม่ใช่แม่นะ
เราดูไม่ใช่แม่
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้หน้าแม่
ซ้อม
เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อนว่าได้หรือยัง
เฮ้ย
มึงเบอร์อะไร
อันนี้
กำที่ตามสนองอะนะหลอนนะยังมีหายหลอนเลย ข้างในมันยังหลอนอ่ยู่
นี มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง กูเห็นนะแอบทำนะ กูเห็นนะ แอบทำ
เห็นไหมล่ะโอ้มันหลอนอยู่ข้างในเพิ่งจะออกจากกระทะ
เอาคายก็แบบเสีย
เดี๋ยวก็ลำไส้หลอนละอ้ว
เออเดี๋ยวลำไส้พองหรอกเล็ก
นั่น
ได้แล้ว
นี่อร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยจะอร่อยจริงเหรอ
น้ำน่ะน้ำ กินน้ำดิ
พูดอะไร
กินน้ำ โอ้ยไอ้เป๊กมึง่มีหลอนเหรอ
นี แหมซอสให้มันดังๆจะได้มีลมเข้าไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่กินแล้วนะเป๊ก
อ่านี่ คิดว่าพูดดีๆแล้วจะหยุดเหรอ อ่า
อร่อยเนาะ
อืม
ไม่หวานกำลังดี
กูใคร
อืม ร้อนอยู่ไม่ใช่กูดิ
ไม่ร้อนแล้ว
อ่า
นี่ เป็นไงบ้าง
แต่แอบหวานไปด้วยซ้ำ
เหรอแอบหวานนี่คือยังไง
หวาน
ไม่หวานหวาน
ใส่เกลือด้วยนะถึงจะอร่อยดีนะเราตัดเกลือน่ะ
เนี่ย
โอเคเสร็จแล้วปิดคลิป
โอเค ก็ถือว่าสำเร็จไม่ต้องมีน้ำปูนใสก็ได้
เฮ้ย อะไรแล้วปิดคลิปอะคือแบบนี้
อ๋อได้เอ้ยเราลืมละมุนนีได้ไงเนี่ยแม่อ่ะขายให้หนูหน่อยละมุนีละมุนกี
เออ เฮ้ย
ไม่เอา
อันนี้คือสโลแกนจริงๆเหรอ
<laughs> คนละ250 บาทขจัดได้ทุกกลิ่นหอมมากหอมไม้หอมจริงสั่งซื้อได้
ซักผ้ารีดผ้าเรียบร้อยแล้วเอาไปฉีดหอมมากลูก
ใช่นะครับผมตามนั้นฝากด้วยนะครับสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับแบรนด์ของพี่เป๊กกับเพื่อนเองนะครับ
บ๊ายบา
สนับสนุนด้วยนะครับ
ยฉันนอนนะครับสั้นๆนะครับอะไรเงี้ย
สนับสนุนนะฮะ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 